สามปีแล้วมั้งที่คุณพีรพันธ์สาลีและที่ภาคไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้กับสาธารณชนได้ทราบว่า คดีดังคุณปอไฮโซนะครับนักธุรกิจยานยนต์ เขามีคดีความกับน้องแตงโมนั่นก็คือน้องแตงโมเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
ก่อนอื่นจอนนี่ แฟมิลี่ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้กับคดีพี่แตงโมนิดานะครับเราจะติดตามกันไปยาวๆจนกว่าทุกอย่างจะจบ นะฮะไม่หยุด นะเพื่อตีข่าวนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามกัน และช่วยกันเป็นกระบอกเสียงทวงคืนความเป็นธรรมให้กับแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์นั่นเอง ไปฟังคลิปกันเลย Let's go.
ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตบนบกถูกจัดฉากโยนลงน้ำหรือไปเสียชีวิตในน้ำพัดตกลงเรือ พัดตกจากเรือลงน้ำอะไรประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยคนที่จะไขปริศนาได้ก็คือพยานที่รับฟังเรื่องจากคุณปอ และสิ่งต่างเหล่านี้ก็น่าจะเป็นพยานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ หรือ ดี เอส ไอ ได้เป็นอย่างดีว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นอย่างไร แต่ทำไมคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค จึงมองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆทั้งๆที่เป็นนักการเมืองก็คงต้องให้ความสำคัญสำหรับคนในแวดวงวงการดารา จากการจากไปของน้องแตงโม ก็คงต้องมีคนรู้จักและ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็คงต้องรู้จักคนหลายๆคนในวงการดาราพอสมควรที่อาจจะโทรเพื่อปรึกษาว่าผมคุยกับปอ หลังจากเกิดเหตุ และปอเล่าอะไรให้ผมฟังแบบนี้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  อยากช่วยให้คดีความของน้องแตงโมนั้นมีความกระจ่างมากขึ้นผมขอกันตัวเป็นพยานในคดีนี้ เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ ดี เอส ไอ นั้น เข้าถึงข้อเท็จจริงความจริงมากขึ้น ถ้าคุณปอบริสุทธิ์ ก็โอเค ก็ถือว่าเป็นการ นะครับดีแคร์ให้กับคุณปอด้วยแล้วก็ดีแคร์ให้กับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเองด้วยในคราวเดียวกัน ที่สำคัญกว่านั้นคือการแสดงการแสวงหาความจริงในการเสียชีวิตของน้องแตงโม ร่วมกัน ของสังคมไทย ทำไมคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคถึงกลัวว่าตัวเองจะสูญเสีย นะครับตำแหน่ง ตำแหน่งดีๆในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยปิดปากเงียบมาตลอดสามปีมั้ง สิบนาทีนั้นสามปีมั้ง ปริศนาที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ผู้ชายที่ปลายสายกับต้นสายนั้นเขาคุยอะไรกัน ในรายละเอียดที่แท้จริง แต่ถ้าคุณพีรพันธ์ คุณเป็นคนที่มีความสำคัญต่อสังคมไทยจนคนออกมาปกป้อง และก็คนที่อ้างความจงรักภักดีมากมายชื่นชอบคุณ ผมขอพูดตรงนี้นะครับ ประชาชนคนหนึ่งขอตั้งคำถามกับคุณว่า ถ้าเกิดว่าผมเป็นพี่ชายของน้องแตงโม แล้วคุณเองรู้จักผม และคุณเองก็รู้จักปอ และคุณเองก็คุยกับปอร่วมร่วมสิบนาที แล้วคุณก็มองข้ามหัวผมไปโดยไม่โทรเล่าอะไรให้ผมฟังเลยว่าปอมันพูดอะไรกับคุณบ้าง ในฐานะถ้าผมเป็นพี่ชายของน้องแตงโม ผมคงเลิกคบกับคุณนะครับ คงตัด ความสัมพันธ์ไม่สังฆกรรมอะไรด้วย หรืออีกนัยยะหนึ่งคุณพีรพันธ์ก็คงไม่มีความจำเป็นอะไรที่อยากจะมาสังฆกรรมอะไรกับผม ในฐานะที่เป็นพี่ชายของน้องแตงโม ผมกำลังเปรียบเทียบให้ฟังครับ เพราะถ้าเกิดว่าน้องแตงโม คือน้องสาว ของคนทุกคนในประเทศนี้เป็นพี่สาวของคนทุกคนในประเทศนี้ และการจากไปนี้คือเรื่องสำคัญของสังคมไทย ที่จะไขปริศนาถึงความยุติธรรม ในบ้านในเมืองของเรา คุณพีรพันธ์กลับนิ่งนอนใจอยู่ได้ประมาณสามปีมั้ง กับสิบนาทีนั้น พวกเราไม่รู้จะตั้งคำถามยังไง เพราะหลายๆคนที่เป็นกองเชียร์ เขาก็ต้องเชียร์ ส่วนผู้ชมอย่างผมหรือใครอีกหลายคนก็คงต้องตั้งคำถามว่า ทำไม คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค จึงปล่อยให้เวลาสามปีมั้งมันเกิดขึ้น และสิบนาทีนั้น กลายเป็นปริศนา จวบจนถึงทุกวันนี้ Up to you up to me เราไม่จำเป็นที่ต้องทะเลาะกัน สวัสดีครับ
หรือว่าไปช่วยเหลืออะไรเลย ไม่เคย
หลังจากโทรศัพท์ในวันนั้นเนี่ยคุณปอเคยโทรศัพท์มาอีกไหมคะหรือว่าเคยมาพบพี่ตุ๋ยอีกไหมคะ
ไม่เขาไม่เคยมาพบผม ไม่เคยมาพบ ใช่ไหมแต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยก็เคยเพราะบางทีเราเอารถไปซ่อมไง
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อเขาประจำหรอกนานๆเขาก็จะโทรมาทีนึงแต่ส่วนใหญ่ก็โทรมา อ่าเอาเรื่องรถที่ผมไปเข้าอู่บ้างอะไรบ้างเท่านั้นก็รู้จักกันแค่นี้แหละครับ
อืมค่ะ
ใช่ไหมก่อนที่เขาจะเกิดเหตุเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นคนทำธุรกิจที่เรารู้จักธรรมดาเหมือนเพื่อนคุณจิ๊บเนี่ยคุณจะไปรู้ไหมว่าไหนใครจะทำอะไร นะฮะไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมเชื่อว่าวันนั้นน่ะเขาคงไม่ได้โทรหาผมคนเดียวหรอก
เจตนาที่พวกเราไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น ขอขอให้ทุกคนเห็นใจด้วยว่า
โอเคนะขอบคุณมาก
ก่อนจุดเกิดเหตุนะครับเรา นัดเจอกัน แล้วเราก็ขี่เรือไปทานร้านอาหารนะครับชื่อว่าบ้านตานิด หลังจากนั้นน่ะเราขับเรือจากบ้านตานิดนะครับกลับมาที่สะพานพระรามแปด นะครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่ามาถ่ายรูป หลังจากสะพานพระรามแปดเสร็จเนี่ยเรากำลังจะเดินทางกลับ มาที่ที่จอดเรือ แล้วก็จากสะพานพระรามแปดมาที่พระรามเจ็ดเนี่ย ก็เกิดเหตุที่โมหายไปแล้วเราก็ตกใจกันนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่า ในการเดินทางของ การเดินทางทางเรือครับ เขาก็จะถ่ายแลนด์มาร์คเนี่ยคือสะพานอันเนี้ยเป็น basic อยู่แล้ว แล้วก็ทาง คุณโมคุณกติกเนี่ยก็ชอบถ่ายรูปนะครับก็เขาขอไปถ่ายรูปตรงวิวที่ภาพสวยครับจุดที่ถ่ายรูปครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นกับตาเนี่ยคือที่สะพานพระรามแปด โมเนี่ยนั่งถ่ายรูปหน้าเรือ หลังจากนั้นเสร็จแล้วอ่ะพอถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ เราอ่ะล่องเรือกลับ ผมถามว่าตัวผมเองอ่ะผมไม่เห็นว่าเขาไปนั่งอยู่ตรงไหน คือเขาเดินผ่านไปตัวผมอ่ะผมอยู่หน้าเรือ แต่สิ่งที่ผมได้รับ ฟังมา จากชื่อคุณแซนนะครับคุณแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือ คุณแซนเนี่ย ก็ได้ให้ข้อมูลว่าคุณโมอ่ะ จับขาคุณแซนเพราะคุณแซนนั่งที่ท้ายเรือแล้วยืดขาออก คุณโมอ่ะ จับขาคุณแซนไว้ แล้วคุณโมอ่ะ นั่งปัสสาวะ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้ข้อมูลจากคุณแซน หลังจากนั้นน่ะตอนที่คุณแซน คุณโมลุกขึ้นมาเนี่ย เสื้อเปียกน้ำ แล้วก็จังหวะนั้นน่ะคุณแซนก็มีการเหมือน เหมือนจังหวะน่าจะเป็นเหมือนโดนคลื่นนะครับทำให้จังหวะนั้นพลัดตก แต่ตอนที่ตกไม่ใช่ตกแล้วหายเลย คุณแซนบอกว่า ตกเสร็จแล้วเหมือนคุณโมพยายามจับ ด้านข้างเรือ แล้วก็ตกลงไป สิ่งที่เรา รับรู้ข้อมูลต่อคือว่าคุณแซนตะโกน ว่าอีโมตกน้ำ